ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา เล่นเกมที่ชื่อว่า ibomb defense Demo นะครับ เป็นเกมแนว ย้ำว่า Demo ครับ เป็นเกมแนว Defense นะครับ ซึ่งก็จะมีพวกฝ่ายทหารฝ่ายตรงข้ามมา อย่าให้มันเข้ามาถึง เอช คิว เราได้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย การเล่นก็คือนำป้อมปืนไปวางครับ ป้อมปืนไปวางตามจุดต่างๆครับ เพื่อป้องกันการเข้ามา จากนี้ก็จะเป็นการป้องกันเรือนะครับ อย่าให้เรือมันหลุดพ้นจากปากอ่าวนี้ไม่ได้นะครับ หรือออกจากปากอ่าวนั่นแหละ นี่ก็ถ้าเป็นป้อมปืนกลก็จะราคา ยี่สิบ นะครับ ส่วนปืนใหญ่ก็ราคา ห้าสิบ นะครับ ส่วนถ้าจะอัปเกรดก็อัปเกรดได้นะครับ นี่ก็อัปเกรดเต็มเลเวลสามก็จะเป็นปืนคู่นะครับ เกรดว่า นี่ก็พลังชีวิตนะครับ ก็คือถ้าออกไม่ได้แล้วพลัง ถ้าตัวออกไม่ได้แล้วพลังชีวิตจะลดลง ลดลง ส่วนนี้เป็น จำนวนเวฟที่ต้องเล่นนะครับ นี่คือรีวายนะครับ เอาไว้ย้อนกลับนะครับ หยุด นี่คือปุ่มหยุดนะครับ อ่า นี่ fast forward แล้วก็ setting ครับ ส่วนนี้คือเงินนะครับ จัดการศัตรูได้จะได้ตังค์นะครับ ส่วนนี้คือการซ่อมนะครับ เมื่อเมื่อพลังแถบสีเขียวนี้ลดเราจะต้องซ่อมนะครับ ผมไม่ให้ป้อมปืนไปก่อนเวลาควรนะครับ เราอัปเกรดไปเรื่อยครับ อืม ในฉากนี้ผมจะใช้ปืนกลทั้งฉากครับ โดยที่ไม่ใช้ปืนใหญ่เลย ตอนนี้ก็มีปืนกลคู่อยู่สามกระบอกครับ ซึ่งก็น่าจะป้องกันเพียงพอ มันเล่นเรือรบแล้วเว้ย เรือคันนี้ก็จะมีปืนใหญ่ส่วนประกอบอะไม่ใช่ปืนเดียวหลายปืนเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าผมอัปเกรดปืนเลเวลสามทำไมครับก็คือว่าปืนเลเวลสามเนี่ย มันจะยิงได้เร็วกว่าปืนธรรมดาครับ เพราะถ้าปืนกลธรรมดายิงพวกเนี่ยต้องใช้มากถึง สี่ห้า กระบอกครับ คือนี่ก็คือถ้าสองอันนี้ก็เท่ากับสี่กระบอกนะครับ ถ้าอัปเกรดก็จะอึดขึ้นหน่อย เอาเรือรบเข้ามาอีกแล้ว ความร้ายกาจคือรบคือความอึดของมันครับ ถ้าใช้ปืนใหญ่ยิงก็ประมาณสองนัดถึงสามนัดนะครับ นี่ช่วยสลายมีเรือรบมันได้ครับ ถ้าวางปืนสองข้างนี้ก็คือ ช่วยในการยิงเร็วขึ้นนะครับแบบในระยะเดียวด้วย เป็นการเปิดประตูต้อนรับเลยก็ว่าได้ครับ อ่าวิสุดท้ายแล้ว คราวนี้มันจะเอาเรือรบเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าจะมากี่คันนะครับ หายไปมันไม่ยิง มันวางปืนใหม่อัปเกรดซะ ต้องวางปืนแล้วปืนไม่ยิงก็หมดประโยชน์ครับ ในสีเขียวนี่คือขอบการยิง นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ครับภารกิจนี้ก็ลุล่วงไปแล้วดีครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ